สวัสดีนะครับผม กับพี่สันนะครับ โอ้เครื่องปั่นไฟโหดเกิน วันนี้มาฆ่าหนอนนะครับ ตัวนี้ ดี เจ ไอ ที สามสิบ ตัวนี้คือตัวเก่านะครับผม น่าสนใจเครื่องปั่นไฟ ดูเครื่องปั่นไฟนะครับท่านผู้ชม ควันไหลนะครับ เครื่องอะไรทำไมปั๊มมันใหญ่แท้ ลูกปั๊มเล็กนะ ลูกปั๊มเล็ก แต่ว่าหัวฉีดใหญ่นะครับ เออ ถามเสียดูก่อน โอ้เสียงดังนะครับ เสียเครื่องอะไรเนี่ยปั่นไฟอยู่เนี่ย
เครื่องจีนเครื่องจีน
เครื่องจีนแล้วลูกปั๊มมันใหญ่เนี่ยไอ้ลูกหัวฉีดมันใหญ่เนี่ย
หัวฉีดเป็นหกล้อหัวฉีดหกล้อหกหกซีซี
แบงค์ไซเหรอ
นะมันเดิมๆมันก็มีมาอยู่แล้วตัวนี้แต่
รอ
ต่อไปเฉย แค่รู้ตัวได้ว่าอย่างนี้แหละหัวฉีดแบบนี้เลย
อันนี้กี่แรงสิบเอ็ดแรง
เออ มันยัดรถร้อยสี่ไปแล้ว
อ๋อยัดร้อยสี่ ดี ไอ อ๋อเป็น ดี ไอ ไปแล้วนะครับ โอ้ โหดเกิน เครื่องชาร์จพังไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
สามตัวแล้ว
สามตัวแล้ว เป็นหัวใจแหละ
ไอ้ไอ้นี่เขาจะไปอีกแล้วทำใส่จะเข้า
อันนี้จะไปอีกแล้ว สำคัญ น่าจะสำคัญมากนะเครื่องชาร์จ แล้วมันปั่นได้กี่โลเนี่ยหรือว่าเขาเรียกเป็น
โลโล
สิบโล
โลสาม
สิบโลสามเฟส โอ้โห แทบจะไม่ไหวนะครับ อันนี้คือร้อยสี่ ดี ไอ แล้วนะ สุดยอดมาก
ยากมันได้จบ
ก็จะฆ่าหนอนนะครับ ตัวใหญ่ๆก็ ไม่รู้สินะความคิดส่วนบุคคลหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ <laughs> พอตาผมว่าตัวใหญ่มันฆ่าหนอนได้ ได้ดีกว่าตัวเล็กนะครับ เออ ไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่ว่า อาจจะมีส่วนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมก็อยากได้ใหญ่ๆแหละอันนี้คือรุ่นสามสิบนี่สี่สิบ อยากได้สักสี่สิบมาฉีดนะมันน่าจะ อลังการดีนะครับ อันนี้ก็มามาฉีดได้ สามวันสี่วันนะ นี่ฉีดยาคุมมาด้วยฆ่าหนอนไปด้วยนะครับก็ ตายหรือเปล่า ตายอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่าจะซ้ำหน่อยนะครับ คราวนี้มาลองเอาตัวใหญ่บ้าง เอ้ยแล้วจะฉีดยังไงเนาะเนี่ยคือมันเป็นสองระดับอันนี้ อันนี้เพิ่งได้หยอดอ่าแล้วก็อันที่ข้างล่างอันคือของผมนะครับ อ่าเนี่ยข้าวโพดมาโตแล้วนะ เอ้ยตอนบินเนี่ยมันจะขึ้นเองอัตโนมัติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องคอยดูนะครับ เติมยาไปละ ต้องถาม บินยาวเลยเปล่า บินยาวเลยใช่ไหมเนี่ย มันขึ้นเองไหม แล้ว ขึ้นเองอัตโนมัติเลยโอ้ โอ้แน่นอน ขึ้นเองอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปดูตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเติมยาก่อน เช็คปั๊ม โอ้ปั๊มก็ฉีดดีนะครับ คอยดูตอน ที่มันจะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ มันจะขึ้นได้ไวขนาดไหนหรือว่ามันต้องเบรกหรือว่ามันจะชนไปเลยนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ จะขึ้นละ ต้องหลบไกลๆหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ฉีดแล้วนะครับเนี่ย ขอดูจะขึ้นเองหรือเปล่านะครับ อ๋อขึ้นไปแล้ว <laughs> เฮ้ยสุดยอดเลยนะครับ ไฮเทคจริงๆเลยโดรนเนี่ย ระวังกอไผ่นะลูกพี่นะ อันนี้ถึงข้าวโพดตำ เอ๊ยยังไงเนี่ยหมดแล้วหรือเปล่า โอ้หมดแล้ว ฉีดได้ยังไม่พอรอบเลยนะครับท่านผู้ชมหมดแล้ว โอ้ <laughs> นึกว่าแต่จะได้สักรอบหนึ่งค่อยมาเติมน้ำยา แต่ว่าแบตน่าจะ ได้อีกสักรอบนะครับผม
ทีนี้ก็มาดูมันจะเอาอะไรใหญ่ ฝั่งนั้น
เอาฝุ่นนะครับ มีเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ โอ้ เคยตำต้นไม้ไหมเสีย
เคยเคยทีแรก
เคยปะ
เคย
เคยทีแรกใช่ไหม <laughs> ไอ้โอบินลอดใต้ต้นไม้มาแล้วนะครับ โอ้ยาแรงมาก บินยากหน่อยนะเพราะว่ามีต้นไม้นะครับ นี่ลงเองครับอัตโนมัติ ข้าวโพดช่วงนี้ก็ราคาดีนะครับดีมากแต่ว่า
จะไม่ได้ข้าวโพด
อาจจะ ไม่ไม่มีขายนะครับ นอกเสียไม่ค่อยมีใครขาย <laughs> เพราะว่าน้ำมันฝนมันตกดีจัดนะครับในปีนี้นะแต่ว่าบางเจ้าก็ได้นะ แต่ว่าของพ่อนี่ก็ น่าจะได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าจะได้ในเรื่องของราคานะครับ น่าจะไม่หลุดหมื่นสี่นะ ต่อเกียนนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณกิโลละเกือบสิบบาทนะครับผม ถือว่า ลืมตาอ้าปากได้นะสำหรับชาวไร่ข้าวโพดนะครับ อ่าโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ